สวัสดีนะคะ วันนี้นะเราจะออกไปข้างนอกกันนะคะ ก็จะมาโชว์หุ่นนะคะ ที่ไม่ได้ออกกำลังกายเลยนะคะ ตอนนี้หุ่นไม่ได้ออกกำลังกายดูสิคะ เห็นไหม นี่นะคะ มีพุงนะคะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะคะ มีพุงนะคะ แต่ว่าเผอิญว่าเป็นคนผอมมากนะคะ มันก็เลยแบบเนี่ยค่ะ พุงออกมาแล้วนะคะ พี่แปมก็เป็นคนอ้วนนะคะ ไม่ใช่คนผอมนะ แล้วก็พยายามที่จะหาอะไรมาทานเยอะๆ เพื่อที่จะให้ตัวเองกลับไปหุ่นดีเหมือนเดิม อยากจะบอกว่าจริงๆ คือเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะเป็นคนที่เขาเรียกว่าเป็นคนที่ตัวเล็กมากเลยนะคะ ไม่ได้อ้วน แต่ว่าเผอิญว่าช่วงเนี้ยไขมันมันเยอะขึ้น มันก็เลยมีมากขึ้นนะคะ ก็ยังไงก็อยากจะให้เพื่อนๆทุกคนเนี่ยดูแลสุขภาพนะคะ แล้วก็รักษาตัวเองนะคะ อย่าปล่อยให้ตัวเองอ้วนนะ นี่พี่ปล่อยให้ตัวเองอ้วนขึ้นมาประมาณ 5-8 โลแล้วนะคะ เพราะว่าแต่ก่อนอ่ะมันผอมมากๆเลยนะคะ เป็นคนที่ผอมมากเลยนะคะ เห็นไหมเนี่ยมีต้นขา มีพุง ตรงนี้ก็ออก แต่ก่อนตรงนี้ไม่เคยมีเลยนะคะ ไม่มีนะคะ ตอนนี้นี่หย่อนยานมาก แล้วก็มีต้นขาตรงนี้ที่ออกมา ซึ่งใส่กางเกงไปไม่ได้แล้ว เอาขาตรงนี้ยัดลงไปในกางเกงไม่ได้แล้วนะคะ แต่พอวัดน่ะ มันก็ใหญ่ขึ้นมาประมาณนิ้วหนึ่งนะคะ นิ้วหนึ่ง ซึ่งมันก็ดูไม่ได้มาก แต่ว่าจริงๆ คือเรามองด้วยสายตาเราดูว่ามันใหญ่เยอะมากๆเลยนะคะ ตรงท่อนล่างเนี่ยนะคะ ท่อนล่างนี่ใหญ่มาก แต่ท่อนบนเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะคะ ดูดิ ท่อนบนเล็กมาก เพราะว่านี่คือนมธรรมชาติที่คุณแม่ให้มา แต่นมเอวแล้วก็สะโพกนะคะ สะโพกนี่คือคุณแม่กับคุณพ่อให้มานะคะเพื่อนๆ พี่กำลังจะเอาตรงนี้ลงไป ถ้าเอาตรงนี้ออกไปได้นะ มันก็จะเล็กลง แล้วมันก็จะกลับไปใส่ไซส์ 24 กางเกงตัวเก่าของพี่ได้นะคะ ตอนนี้ขนาดไซส์ 25 ยังใส่ฟิตมากเลยนะคะ 26 ก็ยังพอหลวม แต่ว่ามันก็คือไม่ใช่ไซส์ของพี่นะคะ โอเคนะ มาโชว์แค่นี้นะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคนมีกำลังใจในการลดความอ้วนนะคะ แล้วก็ลดไปด้วยกันนะคะ สวัสดีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บาย